สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ผมพามาอยู่ที่นี่เลยนะครับเชียงใหม่นะครับก็ส่วนด้านหลังนี้จะเป็นประตูท่าแพนะครับผมก็จะพามาชมบรรยากาศนะนะครับช่วง ค่ำๆช่วงเย็นๆนะครับผมเพราะว่าผม จองโรงแรมอยู่ใกล้นี้ก็เลยเดินมาชมกันนะครับเดี๋ยวก็จะพาไป หาอะไรกินนะครับอยู่ที่ถนนคนเดินนะครับก็จะมีทุก วันเสาร์นะครับ เดี๋ยวเราต้องนั่งรถสองแถวไปนะครับผมก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับว่าเราจะขึ้นรถถูกสายหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวรอติดตามชมในคลิปได้เลยนะครับว่าเราจะได้อะไรกินไหมเย็นนี้นะครับเดี๋ยวไปกันเลยครับ นี่นะครับทุกคนตอนนี้ก็กำลังจะไปหาอะไรกินกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะต้องไปนั่งอรอรถสองแถวไม่รู้จะหา ขึ้นไปถูกสายหรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอติดตามชมในคลิปเนาะว่าเราจะไปหาอะไรได้กินหรือเปล่าเย็นนี้นะครับผมก็จะพากันไปเดินอยู่ที่ ถนนคนเดินนะครับผมอยู่ที่ บัวลายนะครับ เดี๋ยวตามไป เอาแล้วไปขึ้นตรงไหน ตอนนี้ช่วงเย็นรถเยอะมากเลยนะครับผม มันไม่ใช่ที่จอดว่ามันจะเป็น หรือว่าเราต้องเรียกบ่ อันนี้มันไปทางนั้นอ่ะ ตอนนี้เราก็มายืนรอรถสองแถวนะครับผมถามเขาว่าจะไปไปอันนั้นไหม ถนนถนนคนเดินอ่ะ นี่นะครับตอนนี้ก็ได้อ่ารถขึ้นไปแล้วนะครับผมก็ จะเป็นรถแดงนะครับอยู่ที่เชียงใหม่เนาะ นี่ครับก็จะเป็นการนั่งรถสองแถวในรอบหลายปีเลยนะครับ เราไม่รู้จักด้วยว่าอยู่ตรงไหน แล้วครับทุกคนถนนคนเดินนะครับอินเชียงใหม่นะครับผมยังไงที่สุดเราก็มาถึงนะครับผมก็รอลุ้นกันนะนะครับว่าเราจะมาถูกหรือเปล่าเพราะว่าเราไม่เคยมาที่นี่เนาะนะครับผมก็จะเป็นครั้งแรกในการนั่งรถสองแถวนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ขับรถมาเองนะครับผม เพราะว่าถ้าขับรถมาเองมันจะไม่อ่าไม่มีที่จอดหาที่จอดยากก็เลยพากันนั่งรถสองแถวมานะครับจะเป็นรถแดงนะครับผม ที่แบบ ค่าโดยสารคนละสามสิบบาทนะครับค่า นั่งรถมาแป๊บไม่ถึง ไม่ถึงโลหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปชมกันนะครับว่าเราจะได้อะไรทานกันบ้างนะครับเย็นนี้นะครับก็จะเป็นการเดิน ถนนคนเดินอินเชียงใหม่นะครับผม นี่นะครับบรรยากาศนะครับด้านหลังนี้นะครับก็เนี่ยนะครับถนนคนเดินเนาะจะมีทุกวันเสาร์นะครับ เดี๋ยวรอสัญญาณให้ข้ามไฟก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้อ่าจะเป็นไฟสีแดงๆอยู่นะครับผม นี่ไงฝั่งนี้ก็มีไม่เดินฝั่งนี้ก่อนบอก ฝั่งนี้เป็นเสื้อผ้าไม่ใช่บอก นี่ เอ้ยไม่ คลิปอาจจะสั่นหน่อยนะครับไม่ได้เอาไม้กันสั่นมานะครับ ไม่คิดว่าจะได้ถ่าย ต้องใส่แมสด้วยเหรอ เดี๋ยวก่อนเข้าตลาดเราต้องใส่แมสก่อนนะครับผม อ่าแล้วก็วัดอุณหภูมิก่อนนะครับ นี่นะครับก็ จะเป็นอ่าบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเดินหาอะไรทานเยอะนะครับผม นี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอ่าจุดวัดอุณหภูมิก่อนเข้ามานะครับ ทำไมเห็นเป็นเสื้อผ้า บรรยากาศตอนนี้ก็ไม่ค่อยอ่าเย็นเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ก็อาจจะร้อนๆนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับอ่าถนนคนเดินอินเชียงใหม่นะครับผม ตอนนี้ก็พากันยืนเคารพธงชาตินะครับ เวลาหกโมงเย็นนะครับ ช่วงนี้ที่เราถ่ายคลิปเนาะนะครับ ตอนนี้ก็ สิบแปดนาฬิกาแล้วนะครับ เดี๋ยว จะพาไปชมบรรยากาศการ นักท่องเที่ยวที่มาเดินถนนคนเดินนะครับ อยู่ที่เชียงใหม่เนาะนะครับผม อันนี้จะเป็นบรรยากาศภายในถนนคนเดินนะครับ อยู่ที่เชียงใหม่นะครับผม นี่นะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะอยู่นะครับ ผมก็จะเป็นช่วงวันหยุดยาวสี่วันเนาะก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะหน่อยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านขายต่างๆเนาะนะครับ อันนี้น้องสาว อันนั้นก็จะเป็นพี่ชายนะครับ มาด้วยกันสามคน คนครับก็คือว่าตอนนี้เรามาเดินถนนคนเดินพอดีเราไม่เจอของกินเลยนะครับ มีแต่ของ พวกเสื้อผ้าพวกอะไรแบบนี้นะครับ แต่เรายังหาของกินไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับว่าเย็นนี้ เราจะได้อะไรกินไหมนะครับผม ก็เขาจะตั้งร้านตรงถนนเลยนะครับ มันมีแต่ของแล้วของกินอยู่ฝั่งไหน อืม เดี๋ยวรอชมกันเนาะนะครับว่าเราจะหาอะไรได้กินหรือเปล่าเย็นนี้นะครับ เพราะว่าที่ที่เดินอยู่ก็ตอนนี้ยังไม่เจอของกินเลยนะครับ ก็จะมีแต่พวกเสื้อผ้าพวกกระเป๋าพวกอะไรแบบนี้นะครับ คลิปนี้อาจจะพูดเบาหน่อยเนาะเพราะว่าคนเยอะนะครับ ไม่กล้าพูดเสียงดัง ทุกคนตรงนี้เขามุงทำอะไรกัน คนเยอะมากร้านนี้นะครับ อ๋อ เสื้อนะครับ ผมก็ราคาห้าสิบบาทนะครับ สมเพราะแต่คนเยอะนะครับผม นี่นะครับ คนมุงเยอะมากนะครับ พากันดูเสื้อกันนะครับ ราคาห้าสิบบาท ดูอยู่เหรอปะอยากได้เหรอ
นี่หกสิบฝั่งนู้นอันนี้ร้อยนึง ห้าสิบอันสั้นเห็นภูเขา
ฝั่งเราเดินมาจนกลางซอยแล้วนะครับ ยังไม่เจออะไรกินเลย ลานวัวลายน่าจะเป็นศูนย์อาหารนะครับ อันนี้ตรงไปก็ไม่รู้จะมีของกินหรือเปล่า
ทำไมอ่ะมานี่เขาเดินเลยเออทางนู้นไงแล้วขากลับเราก็แวะเข้าไปตรงนี้แหละ
ของกิน
แม่บอกแม่เดินหมดแล้ว
นั่นไงอยู่ฝั่งนู้นไงนั่น
ไอ้มาของกินเลย
ทุกคน ตอนนี้เราเริ่มเจอของกินแล้วนะครับ เราเดินมาเกือบสุดซอยเลย นี่อยู่ฝั่งนี้นี่เองนะครับ เดินมากลางๆซอยเกือบสุดซอยเลยนะครับ ก็จะเจอของกินอยู่นะครับ ทุกคนครับตอนนี้นะครับผมก็ได้มาเดินมาเกือบสุดซอยแล้วนะครับ ก็ได้เจอของกินอยู่นะครับ ผมเดี๋ยวเราจะได้อะไรกินกันบ้างนะครับ เดี๋ยวรอรอชมกันนะครับ ผมว่าเราจะมีอะไรกินที่นี่อะไรเด็ดๆนะครับ เดี๋ยวรอเนาะนะครับ ก็จะให้พี่กับน้องไปเป็นคนไปซื้อนะครับ ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ เพราะว่าผมต้องอ่านั่งจองที่อยู่ เพราะว่าเขาจะมีที่ให้นั่งนะครับ แต่คนเยอะนะครับ หาที่นั่งยากนะครับ ก็เลยต้องต้องอ่านั่งรอจองที่ไว้นะครับ เพื่อที่พี่ซื้อของมาก็จะได้นั่งเลยนะครับ ผมก็อันนี้จะเป็นบรรยากาศภายในจุดที่บริการพวกอาหารพวกกับข้าวพวกอะไรแบบนี้นะครับ ผมนี่ด้านหลังผมนี้นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวรอชมนะครับว่าวันนี้มื้อเย็นเราจะได้อะไรกันทานบ้างนะครับ ผมเพราะว่าอาจะให้จะเป็นจะเป็นคนให้พี่กับน้องเป็นคนรับผิดชอบอาหารมื้อเย็นนะครับ ผมว่าแล้วแต่เลยว่าจะซื้ออะไรมาบ้างนะครับเราก็เป็นคนกินง่ายนะครับ ผมก็รอชมเนาะว่าเราจะได้อะไรมาทานบ้างนะครับผม นี่นะครับ มื้อเย็นของพวกเราสามคนนะครับ ผมก็จะเป็นอ่ามื้อเย็นมื้อแรกนะครับ ที่ของทริปนี้นะครับ ผม นี่นะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับจบคลิปเลยเนาะนะครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องของผมด้วยเนาะนะครับผมเดี๋ยวขอคลิปหน้าจะพาไปไหนไปทำอะไรที่ไหนก็รอติดตามชมนะครับ